รอจริงหรือรอหลอก นายจ้างบอกว่าให้ใช้เวลาพักร้อนให้ครบ หก วันต่อปีนะ แต่เราไม่อยากหยุดไง อยากได้รับเป็นค่าจ้างแทน ปีที่ผ่านมาเราก็เลยไม่ใช้เวลาพักร้อนเลย ก็เท่ากับว่าเหลือ หก วัน ดังนั้นเมื่อเราลาออก นายจ้างเขาไม่จ่ายค่าจ้างสำหรับเวลาพักร้อนให้เราก็เลยไปฟ้องค่ะ จึงได้มาเลยค่ะ ค่าจ้างเท่ากับ หก วัน เพราะว่าเวลาพักร้อนเราเหลือ หก วันไง รอจริงหรือรอหลอกครับ
หลอกไหม
พี่ไอ้บอกว่าหลอกน้องเบียร์ไม่ต้องหันหลังให้พี่เลย
หลอกครับ
อ่าหลอกหลอกพี่อัดล่ะคะ
หลอกครับ
อุ้ยหลอกหมดเลยเหรอสามคน ว้าวสามหนุ่มสามหลอก <laughs> โอเค เราหลอกนะคะผม เย้ ถูกครบสามคนเลย อันนี้ต้องระวังดีๆนะคะ เราต้องไปดูที่ระเบียบบริษัทด้วยนะ ถ้าเขาบอกให้ใช้ให้ครบ หก วันทำงานต่อปี นายจ้างชัดเจนแล้ว คุณไปเลือกวันมาเลย เขาจะได้จัดให้เราให้ครบนะ แบบนี้เราจะไม่มีสิทธิ์สะสมไปใช้ในปีต่อไปหรือรับเป็นค่าจ้างนะ ฉะนั้นกรณีที่เราลาออกมา แม้จะยังไม่ใช้วันลาพักร้อนในปีที่แล้วสะสม เราจะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างวันลาพักร้อนสะสมนะครับผม ไปร้องเรียนเรียกเงินคืนก็ไม่ได้นะคะ เพราะนายจ้างเขาชัดเจนแต่แรก คุณต้องใช้ให้ครบ เขาบอกให้ใช้แล้ว ไม่ใช้ ไม่มีสิทธิ์ได้รับเป็นค่าจ้างคืนนะคะ ตอบถูกทุกคนเลย เย้